การผ่าตัดเสริมหน้าอกและยกกระชับหน้าอกต้องอยู่ประเทศเกาหลีกี่วัน ถ้าเกิดเป็นการเสริมหน้าอกอย่างเดียวแนะนำให้อยู่ที่ประเทศเกาหลี หก วันถึง แปด วันขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลวิธีการแล้วก็เทคนิคที่ใช้ของแต่ละโรงพยาบาล ซึ่งปัจจุบันเทคนิคที่ไปไกลที่สุดเนี่ยคือเราไม่ต้องตัดไหมใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่าบริเวณแผลคุณหมอจะทำการเย็บที่ชั้นเนื้อด้านในแล้วก็มีการติดกาวที่บริเวณผิวหนังชั้นนอก เทคนิคที่ไปไกลมากที่สุดที่โบเจออยู่ตอนนี้ในประเทศเกาหลีก็คือจะเป็นการสอดกล้องเข้าไปเทคนิคของคุณหมอเนี่ยค่ะจะหลบเลี่ยงเส้นประสาทเส้นเลือดแล้วก็เนื้อเยื่อทั้งหลายที่อยู่บริเวณภายใต้หน้าอกเราทำให้ไม่มีเลือดออกบริเวณหน้าอกหลังจากการผ่าตัด จึงมีปัญหาน้อยมากเรื่องผังผืดหลังการผ่าตัด และที่สำคัญโดยเฉพาะเส้นประสาทบริเวณหน้าอกไม่ถูกทำลาย เพราะฉะนั้นความรู้สึกบริเวณหน้าอกจะอยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ เทคนิคการผ่าตัดที่ใส่ซิลิโคนไปใต้กล้ามเนื้อที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบันนี้ทำให้หลายๆคนหมดความกังวลเรื่องทรงที่ดูไม่เป็นธรรมชาติได้เลยนะคะ ซึ่งเทคนิคการส่องกล้องก็จะยิ่งช่วยทำให้การผ่าตัดเนี่ยมีความบวมน้อยกว่าการผ่าตัดทั่วไป โดยปกติหลังการผ่าตัดแล้วจะมี step ของการเปลี่ยนบราไปเรื่อยๆ ช่วง ห้า วันแรกหลังการผ่าตัด ช่วงครบ สอง อาทิตย์ แล้วก็ครบ หนึ่ง เดือนและ สาม เดือน แนะนำให้ส่งรูปความบวมทรงณปัจจุบันในช่วงเวลานั้นๆให้คุณหมอดูเพื่อเป็นการอัปเดตการเปลี่ยนบรากันนะคะ ส่วนการดูแลหลังจากเสริมหน้าอกไปแล้วนะคะ หลายๆ คนก็จะนวดป้องกันการเกิดผังผืดแต่ว่าในเทคนิคของประเทศเกาหลีณปัจจุบันนี้หลายๆ ที่ไม่จำเป็นต้องนวดหลังผ่าตัดแล้วนะคะ